คะวันนี้นะคะแหม่มก็มาติดตามนะคะความคืบหน้าของการรังวัดที่ดินแปลง สิบเอ็ดไร่ สิบหกจุดห้า ตารางวานะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะแหม่มปิดการขายไปประมาณช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ส่วนวันนี้จะเป็นวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทางเจ้าหน้าที่รังวัดนะคะ ก็นัดคิวรังวัดสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วทางเจ้าของนะคะ เจ้าของท่านใหม่นะคะ ก็ได้มาขุดบ่อนะคะ ขุดบ่อเลี้ยงปลานะคะ มาถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือสามารถทำได้ก่อนนะคะ แล้วก็เราประมาณประมาณขอบเขตเอานะคะ จากการที่เราจะแบ่งกัน เท่าไหนนะคะ เพราะว่าแปลงนี้ทางเจ้าของนะคะ ขายยกแปลง แต่ว่าทางลูกค้าของแหม่มนะคะ อยากซื้อหกไร่นะคะ แล้วแหม่มก็ไปหาเพื่อนบ้านมาให้อีกท่านหนึ่งก็เป็นห้าไร่นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางเจ้าของนะคะ แจ้งว่าเนี่ยเขามีผักหวานด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ คุณผู้ชมว่ามีผักหวานจริงหรือเปล่านะคะ โอ้โห เป็นผักหวานที่ เอ่อ อยู่มาตั้งนานแล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ ว่าแปลงนี้มีผักหวานด้วยหรือเปล่า แต่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ที่ซื้อห้าไร่นะคะ ก็คือได้ขอบเขตฝั่งขวามือนี้นะคะ อาจารย์ก็ได้ผักหวานไปด้วย อาจารย์บอกว่าเก็บทานไปสามรอบแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ คุณผู้ชม ทางเจ้าของนะคะ ห้าไร่ก็ได้ทำการขุดบ่อแล้ว โอ้โห ขุดสระใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ปลูกกล้วยนะคะ ปลูกมะพร้าวนะคะ ปลูกชะอมนะคะ คุณผู้ชม สวยงามมากๆนะคะ กำลังจะเนรมิตเป็นโคกหนองนานะคะ แล้วก็ปลูกบ้านสวนด้วย แหม่มจะไปชมผักหวานก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ว่าผักหวานเขาอยู่ตรงไหนนะคะ เอ๊ะ โอ้โห นี่ไงคะ เห็นแล้ว โอ้ สวยจังเลย โอ้โห นี่ผักหวานอยู่บนเนินนะคะ กำลังงอกเลย นี่นะคะ ผักหวานอยู่บนเนินนะคะ กำลังงอกเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้จะเป็นผักหวานนะคะ ที่ทางเจ้าของเดิมนะคะ ปลูกเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีผักหวานด้วยนะคะ เนี่ยน้องกำลังภาษาโคราชนะคะ เขาเรียกว่ากำลังรัดนะคะ เนี่ยกำลังรัดแล้วก็แตกยอดนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อู้มีตั้งหลายต้นนะคะ หนึ่ง อันนี้ก็ใช่นะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า โอ้โห บุ้งเยอะจริงๆ พี่เขาบอกว่าบุ้งก็เยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด โอ้โห เยอะมาก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณ ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ต้นได้นะคะ คุณผู้ชม เยอะมากๆเลย แล้วก็มีผักกลุ่มด้วยนะคะ มีผักกลุ่มแล้วก็จะมีผักหวานด้วยนะคะ โอ้ ตรงนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของ เอ่อ บ่อน้ำด้านหลังนะคะ ด้านหลัง อ่า อยู่ตรงกลางที่ดินนะคะ เพราะว่าอีกแปลงหนึ่งจะเป็นของแปลงฝั่งด้านซ้ายมือก็คือซื้อหกไร่นะคะ คุณผู้ชม ซื้อหกไร่แต่พี่เขาจะเอา อ่า ทางเข้าเนี่ยหกเมตร เออ ห้าเมตรนะคะ ทางเข้าห้าเมตร แล้วก็ยาวมาเป็นรูปตัว L แล้วก็จะไปอยู่ด้านหลังนู้นเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นของเจ้าของอีกท่านหนึ่งก็คือซื้อห้าไร่นะคะ ซื้อห้าไร่แล้วก็ขุดบ่อเรียบร้อยแล้ว สวยงามมากนะคะ เนี่ยค่ะ ขุดบ่อเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็ปลูก อ่า ปลูกต้นนี้ด้วยนะคะ ปลูกชะอมด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกชะอมเรียบร้อย อู้ สวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำนะคะ ที่ทางเจ้าของท่านใหม่ขุดเรียบร้อย ที่สำคัญนะคะ ตรงเนินนี้ได้ผักหวานสวยๆด้วย อู้ อีกตั้งสิบกว่าต้นน่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมสนใจที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ สำหรับต้นนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม น่าจะมีอายุแบบ ไม่รู้ว่ากี่สิบปีแล้วนะคะ โอ้โห น้องต้นใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังนะคะ ที่เป็นที่นา แต่ว่าตอนนี้หญ้า หญ้าขึ้นเยอะแล้วนะคะ ลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ อ้อ แจ้งเพิ่มเติมแปลงนี้นะคะ ก็ทางเจ้าของท่านใหม่ก็เอาน้ำประปาต่อมาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ